สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาชมสวนวลินทร์ฟาร์มนะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ สวนนี้เป็นสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรพอเพียงนะครับ ซึ่ง ในสวนนี้ก็จะมี หลากหลาย สายพันธุ์หลากหลายพืชนะครับ พืชก็จะมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น พืชเป็นสัตว์นะครับ อันดับแรกนะครับ ในการทำเกษตรก็ต้องอาศัย ความรู้นะครับ ในการศึกษาหาความรู้ต่างๆ ก็ลองผิดลองถูกนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนได้สัมภาษณ์เจ้าของสวนก็จะ เขาก็มีแนวคิด ในการ ปลูกพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูก กล้วยนะครับ กล้วยน้ำหอมแซมกับ ต้นส้มโอนะครับ ในพื้นที่ จำกัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการจำลองพื้นที่นะครับ ในสวนนี้ก็จะมีสละอินโด ฝรั่งนะครับ ซึ่งสละอินโดก็จะเป็นพืชที่ ปลูกร่วมกับ พืชชนิดอื่น ไม้ผลชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในสวนยางพารา การปลูกใน ปาล์มน้ำมันก็ได้นะครับ ในสวนนี้ก็จะมี ฝรั่งกิมจูนะครับ นี่จะเป็นต้นตอมันนะครับ ตัดแล้วก็จะแตกยอด แตกยอดก็จะเป็น แทง ดอกออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น สละอินโดตัวเมียนะครับ สละอินโดตัวเมียก็จะมีเอาตัวผู้มาผสมพันธุ์นะครับ ซึ่งในการขั้นตอนผสมพันธุ์ มันก็จะมีอยู่นะครับ ก็ไป ศึกษาได้นะครับ ทางช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ปลูก มะม่วงนะครับ ปลูก อินทผลัม อันนี้ ปลูก ต้นขี้เหล็กนะครับ อันนี้ก็จะมาดูช่วง เดือน ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็น แรงๆหน่อย แต่เขาก็รดน้ำอยู่นะครับ ข้างล่าง ต้นขี้เหล็กก็จะมีผักหวานนะครับ ผักหวานป่า ก็ปลูกแซมกันไป อันนี้ก็จะเป็นต้น องุ่นปลูกในกระถางนะครับ เขาลองทดลองดูนะครับว่ามันจะติดผลไหมนะครับ มาดูแปลงถัดไปแปลงข้างๆก็จะเป็นเริ่มปลูกอินทผลัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นละมุดนะครับ ข้างๆก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ กล้วยออกมาเยอะ ก็สามารถที่จะนำไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลา เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงไก่นะครับใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นนะครับ ส่วนใบตอง ก็ได้ใช้ประโยชน์ในการห่อข้าวต้มนะครับ มันก็จะเกื้อกูลกันนะครับ สำหรับ ปุ๋ยนะครับ ก็จะมีโรงปุ๋ยอยู่นะครับ โรงปุ๋ยอยู่หลังบ้านเดี๋ยวจะพาไปดูโรงปุ๋ยนะครับว่าเขาใช้อะไรในการ ปลูกพืช เพื่อให้มันเจริญงอกงาม ส่วนหลังบ้านก็จะเป็นการปลูก ผักนะครับผักปลอดสารพิษ ปลูกไปเยอะนะครับปลูกพอไว้กิน แบ่งผักเล็กๆเอามาชำไว้ก่อนนะครับ หลังจากชำเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นเป็นแปลงนะครับแปลงใหญ่ ก็จะมีผักชีนะครับ ผักชีผักหอมผัก กาดผักคะน้านะครับ ก็จะมีผสมกันไปนะครับ ซึ่ง มูล อันนี้จะเป็นมูล สัตว์นะครับมาใช้ในการเพาะปลูก อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะครับอันนี้ก็ปลูกแบบยกสูงนะครับไม่ได้ปลูกลงดินนะครับ พื้นมันจะเป็น กระเบื้อง แล้วก็จะเอาดินไปวางไว้ข้างบนนะครับ วางไว้ข้างบนเสร็จแล้วก็จะ นำดิน ที่ได้ มาคลุกเคล้ากับ มูลสัตว์เข้ามาปลูกนะครับ จะเป็น ผักปลอดสารพิษนะครับ ซึ่ง มันมีประโยชน์ ต่อ ร่างกายของพวกเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังจาก ดูแปลงผักแล้วก็จะเป็นการปลูกการเลี้ยงหอยนะครับเชอรี่สีทองนะครับ เอาไว้กินต้น ผักคะน้าเม็กซิโก ต้น ผักตบชวานะครับแหนแดงอย่างนี้ ก็เป็นประโยชน์นะครับเกื้อกูลกัน พืช ผักที่ ไม่ได้ซื้อนะครับ มันก็จะไม่ต้องลงทุนมากนะครับ หอยมันก็จะกินผักคะน้าเม็กซิโกบ้างกินผักต่างๆที่เหลือ เราปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หอยแม่พันธุ์นะครับหอยเชอรี่สีทองแม่พันธุ์ เพาะเสร็จแล้วก็จะ ไข่ออกมาก็จะเอาไปอยู่ในตะกร้า เสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ในกระมังนะครับ แยกออกต่างหากนะครับไม่ได้อยู่รวมกัน ถ้าอยู่รวมกันแล้วมันจะ กินนะครับหอยตัวใหญ่จะกิน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่พื้นเมืองก็เลี้ยงไว้เอาไว้รับประทานนะครับมีไม่เยอะนะครับ ก็เลี้ยงเกื้อกูลกันไปก็จะกินกล้วยกินผักกิน รำนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้นะครับไก่มันต้องขังนะครับถ้าปล่อยไป มันก็จะเป็นมีสัตว์ข้างนอกมารบกวนนะครับ นี่ มูลสัตว์มาแล้วนะครับ ปุ๋ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมู พันธุ์นะครับ มาปรับปรุงสายพันธุ์หมูขาวนะครับ แล้วก็ผสมกับหมูป่า หมูป่าก็มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ ก็จะได้กิน รำกินกล้วยกิน พืชผักต่างๆนะครับ ประมาณ100 โลนะครับ100 กว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับก็มองดูเล็กนะครับถ้าไปอยู่ ดูภาพจริงมันจะใหญ่นะครับหมูป่า3ตัว ก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับเป็นการปรับปรุงสายพันธุ์ เวลามูลสัตว์แห้งแล้วก็เอามูลสัตว์ไปปลูกต้นไม้ไปใส่ต้นไม้ต่างๆทำให้สวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์แลนเลสนะครับ ผสมกันกับหมูป่า พอมาถึง ข้างหลังบ้านก็จะเป็นสระน้ำนะครับในสระน้ำก็จะมีกระชังปลานะครับกระชังปลาก็จะมีปลาดุก ปลาหมอ ปลา สลิดนะครับ ส่วน ปลาอื่นๆก็ปลานิลปลาตะเพียนก็จะปล่อยอยู่ บนสระนะครับแต่ ในกระชังนี่ก็จะเป็นปลาดุกนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาหมอนะครับ ตัก ไม่ได้นะครับมันอยู่ไกลนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับประมาณ 3-4 ตัวโล เขาก็เลี้ยงในกระชังละ500ตัวนะครับ ประมาณ4 เดือนนะครับก็จะได้3ตัวโล4ตัวโลนะครับถ้าเลี้ยงในบ่อกระดินในกระชังมันจะใหญ่กว่าเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ สำหรับ การ ทำทฤษฎีเกษตรผสมผสานนะครับมันก็จะมีส่วนมากมันก็จะมีเกี่ยวกันกับ พวกสัตว์พวกพืชต่างๆให้มันเกื้อกูลกันนะครับเราจะทำยังไง ให้มันอยู่ ยั่งยืนนะครับก็ต้องอาศัยสิ่งที่เกื้อกูลกันอาหาร ปลาอาหารหมูอาหารอะไรก็ให้มันเกื้อกูลกันนะครับ สำหรับ การ ดูงานนะครับ สวนวรินทร์ฟาร์มนะครับก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ